สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน อยู่กันที่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมจังหวัดยโสธรนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ไผ่ก็จะออกหน่อเป็นจำนวนมากเลย เดี๋ยววันนี้ก็จะพาชมสวนไผ่กันครับ กิ่งพันธุ์ของไผ่ตงอินโดจีนของเราพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็แข็งแรงแล้วนะครับ ต่างจังหวัดก็สามารถสั่งได้นะครับ โดยติดต่อมาที่เบอร์ 081 423 9070 นะครับ เราก็จะเพาะชำเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ คือเพาะชำเป็นชุดๆ ชุดที่ยังไม่แข็งแรงก็จะอยู่ด้านข้างนี้ครับนี่ฮะ ชุดนี้ก็กำลังจะออกกิ่งเล็กๆนะครับ แต่แขนง กว่าจะออกแต่แขนงแบบนี้ก็จะประมาณเดือนหนึ่งนะครับ สักเดือนครึ่งรากเขาก็จะแข็งแรงพอที่ว่าจะจัดส่งไปต่างจังหวัดได้นะครับ ถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆก็สามารถมารับที่สวนได้เลยนะครับ ช่วงหน้าฝนหญ้าก็จะยาวเป็นพิเศษนะครับ อันนี้ก็ตัดเมื่อสักพักนี้เองนะครับ ยังตัดไม่เสร็จหรอก บางจุดก็สั้นบางจุดก็ยาวนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็เราปลูกเพิ่มเติมได้ปีเศษๆแล้วครับ ตรงนี้ก็เริ่มที่จะมีต้นเล็กๆขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูไผ่ที่ว่าอายุกอเขา2 ปีแล้วนะครับ นี่ฮะเขาก็จะมีอันนี้ก็คือเราไม่ได้กลบโคนต้นให้เขานะครับเขาก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าขึ้นจากดินมาหน่อเขาจะใหญ่แบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะ หน่อขนาดนี้ก็กำลังตัดจำหน่ายได้แล้วนะครับ นี่ครับกอหนึ่งนี่หลายหน่อนะครับ ไม่ใช่ว่ามีแค่นี้ คือมีหน่อเล็กหน่อใหญ่ อันนี้เราก็เพิ่งจะตัดออกไปนี่ฮะมีรอยอยู่ กอนี้ก็เป็นอีกกอหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ หน่อของเขาออกมารอบเลย นู่นนี่ครับด้านข้าง ตรงนี้อีกสอง ที่ต้นก็มีตรงนู้นหน่อหนึ่ง ตรงนี้อีกหน่อหนึ่ง แล้วก็ด้านข้างรอบด้านนี้นะครับ นี่ฮะ ซ้อนไปซ้อนมาเต็มเลยครับ แล้วก็มีหน่อเล็กๆเลยอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ ครับ กอนี้ก็ยังไม่มีลำใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็มี นี่ฮะอันนี้ตัดโดนยอดเข้า ตรงนี้ก็มีแทงขึ้นมาเห็นไหมฮะเพิ่งจะเริ่มแทงออกมา ตรงนี้ก็สองหน่อเล็กๆครับ ส่วนกอนี้ก็หน่อเล็ก หน่อหนึ่งหน่อใหญ่ก็เป็นลำไปแล้วครับเนี่ยฮะ สูงประมาณ1.50 เมตรไปแล้วครับเนี่ย สำหรับกอนี้ต้นเก่าก็จะเป็นสองลำเล็กๆนะครับ แล้วก็มีหน่อใหญ่ขึ้นมา อันนี้สูง50เซนแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเราไม่ได้กลบโคนต้นเหมือนกันครับ เขาก็จะแทงหน่อออกมาแบบนี้เลย นี่ครับ มีสองหน่อนะครับที่ออกจากดิน ถ้าหน่อที่ออกจากดินเราก็อาจจะสามารถเอาไว้ลำได้นะครับ แต่ว่าถ้าแทงออกมาแบบนี้ก็คือ เดี๋ยวเราต้องตัด เอาไปทำอย่างอื่นนะครับ อาจจะไปผัดไปแกงหรือว่าไปทำหน่อไม้ส้มนะครับ กอนี้ก็รู้สึกจะมี5หน่อมั้งครับเนี่ย 1 2 3 4หน่อใหญ่5ในเงามืด อ๋อ6ตรงนู้นครับนู่น6เป็นกอเล็กๆนะครับนี่ฮะ มี3ลำเล็กๆสำหรับกอนี้ก็ออกรอบๆเต็มเลยครับ เราไม่ได้กลบโคนต้นให้เขา นี่ครับ นี่ฮะ อันนี้ก็คือเราเพิ่งจะเริ่มกลบโคนต้นนะครับ นี่ฮะอันนี้กอหนึ่ง แล้วก็ไปตรงนี้ นะครับกอหนึ่งเนี่ย เวลาจะกลบโคนต้นก็ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่า รากของเขาออกเยอะแล้วนะครับ นี่ฮะ ครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ